เดนมาร์ก อันดับหนึ่งประเทศที่สะอาดที่สุดในโลก พวกเขาทำได้ยังไง เมืองโคเปนเฮเกนได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหานครที่มีคุณภาพสิ่งแวดล้อมดีที่สุดในโลก ด้วยคะแนน เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า คะแนน ตามดัชนีชี้วัดผลการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี พี ไอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และค่า ยู เอส เอ คิว ไอ พลัส ไม่เกิน หก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีการควบคุมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่านมาตรการที่เข้มงวดและเป็นระบบ รัฐบาลออกกฎหมายคุมเข้มมลพิษจากยานพาหนะ ตั้งโซนปลอดมลพิษ หรือ Low Emission Zones ในเมืองใหญ่ ควบคุมการปล่อยมลพิษจากภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ด้วยการบังคับใช้พระราชบัญญัติปศุสัตว์ หรือ Livestock Act จำกัดการปล่อยแอมโมเนีย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาตรการบังคับใช้ Life Cycle Assessment หรือ แอล ซี เอ คำนวณผลกระทบสิ่งแวดล้อมของอาคารตลอดอายุการใช้งาน ห้าสิบ ปี นอกจากนี้ยังผลักดันให้ประชาชนใช้ขนส่งสาธารณะและจักรยานแทนรถยนต์ส่วนตัว พร้อมขยายพื้นที่สีเขียวในเมืองเพื่อลดมลพิษทางอากาศ ส่งผลให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงต่ำกว่ามาตรฐานขององค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ทำให้เดนมาร์กเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอากาศสะอาดที่สุดในโลก ความสำเร็จนี้มาจากการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด ควบคู่ไปกับการให้แรงจูงใจด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศอย่างเป็นระบบ